คุณเคยสังเกตไหมว่า บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องพูดคำว่ารักออกมาเลย แค่เพียงการสัมผัสเบาๆ ก็ทำให้ใจอีกฝ่ายสั่นได้ทั้งวัน ในความสัมพันธ์ของชายหญิง ภาษากายคือสิ่งที่พูดแทนใจได้ชัดเจนที่สุด มันไม่ต้องใช้คำพูด แต่มันสื่อผ่านสายตา ผ่านอากัปกิริยาเล็กๆ และโดยเฉพาะผ่านสัมผัสที่ผู้หญิงไม่ปฏิเสธ เพราะในหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่ง การยอมให้ใครเข้ามาใกล้ไม่ได้ง่ายเลย ทุกการสัมผัสมีอดีต ความกลัว และความต้องการอยู่เบื้องหลัง ดังนั้น หากเธอไม่ปฏิเสธ หากเธอไม่ถอยหนี นั่นหมายความว่าคุณได้เดินเข้ามาในโลกภายในของเธอแล้ว วันนี้ฉันอยากชวนคุณมาฟังอย่างช้าๆ มองลึกลงไปในความหมายของ 4 จุดสัมผัสที่บอกว่าเธอไว้ใจคุณแล้วจริงๆ จุดที่ 1 มือ ประตูแรกของความไว้วางใจ มือ คือจุดเริ่มต้นของทุกการสัมผัสในโลกของความสัมพันธ์ มันดูเหมือนธรรมดา แต่แท้จริงแล้ว มือคือ ภาษาหัวใจที่ไม่ต้องแปล ตอนที่ผู้หญิงยอมให้คุณจับมือ นั่นคือช่วงเวลาที่เธอกำลังพูดกับคุณอย่างเงียบๆว่า ฉันยอมให้เธออยู่ในพื้นที่ของฉัน ผู้หญิงหลายคนอาจเดินกับใครก็ได้ แต่จะมีเพียงไม่กี่คนที่เธอยอมให้จับมือ มือคือสัญลักษณ์ของความไว้ใจ เพราะมันมีทั้งพลังปกป้องและพลังควบคุมอยู่ในเวลาเดียวกัน ถ้าเธอปล่อยให้คุณจับมือ โดยที่นิ้วของเธอไม่แข็ง ไม่ชักกลับ มันหมายความว่าเธอกำลังยอมปล่อยการควบคุมให้คุณ และรู้ไหม เวลาผู้หญิงจับมือแน่นขึ้นเล็กน้อยโดยไม่รู้ตัว มันไม่ได้หมายความว่าเธอกลัว แต่มันหมายความว่าเธอรู้สึกปลอดภัย ในทางจิตวิทยา มือคือเครื่องรับความอบอุ่นจากร่างกายที่ส่งตรงถึงสมอง เมื่อมือคุณสัมผัสมือเธอ ความรู้สึกอบอุ่นนั้นจะส่งต่อเป็นสัญญาณความไว้วางใจ และถ้าหัวใจของคุณนิ่งพอ เธอจะรู้ได้ทันทีจากแรงสัมผัสนั้นเอง เพราะผู้หญิงไม่ได้มองแค่การจับมือ แต่เธอฟังความรู้สึกจากมือของคุณ ว่าเป็นมือที่อบอุ่นหรือมือที่ต้องการ ชายที่ฉลาดจะจับมืออย่างเบา ไม่ดึง ไม่บีบแรง แต่สื่อความหมายด้วยการอยู่ตรงนั้น เงียบๆ แต่มั่นคง เพราะบางครั้ง มือที่อบอุ่นหนึ่งคู่ อาจทำให้เธอลืมทั้งโลกที่เย็นชาได้เลย จุดที่ 2 เส้นผม ความอ่อนโยนที่เผยใจ เส้นผมของผู้หญิง คือหนึ่งในสิ่งที่เธอรักและปกป้องที่สุดในร่างกาย มันไม่ใช่แค่ความงามภายนอก แต่มันคือสัญลักษณ์ของอารมณ์ ทุกครั้งที่เธอปล่อยผม เธอกำลังเปิดเผยความเป็นธรรมชาติ ทุกครั้งที่เธอมัดผม เธอกำลังเตรียมใจให้รับมือกับโลกภายนอก และทุกครั้งที่เธอให้ใครแตะเส้นผม นั่นคือช่วงเวลาที่หัวใจของเธอไม่ตั้งกำแพง ลองนึกภาพสิ ตอนที่คุณช่วยเก็บผมที่ปลิวมาติดหน้าให้เธอ หรือเธอก้มหน้าทำอะไร แล้วคุณลูบเบาๆ ถ้าเธอไม่ถอย ไม่หลบ ไม่เบือนหน้า นั่นคือสัญญาณที่สวยงามที่สุด เพราะเส้นผมเป็นส่วนที่ไวต่ออารมณ์สัมผัสอย่างมาก ในสมองของผู้หญิง การถูกแตะผมจะเชื่อมโยงกับความรู้สึกปลอดภัยและความรัก มันจึงไม่ใช่เรื่องทางกาย แต่เป็นเรื่องของใจ ผู้หญิงจะไม่ยอมให้ใครมายุ่งกับผมเธอง่ายๆ เพราะมันคือพื้นที่ที่เธอใช้ปกป้องตัวเอง และเมื่อเธอไว้ใจ เธอจะเริ่มยอมให้คุณแตะโลกของเธอที่ละเอียดอ่อนที่สุด และสิ่งที่ชายที่เข้าใจควรทำคือแตะด้วยความเคารพ แตะเหมือนแตะกลีบดอกไม้ ไม่ใช่เพื่อความหวังดีทางกาย แต่เพื่อสื่อว่าฉันอยู่ตรงนี้เพื่อเธออย่างอ่อนโยน เพราะการลูบผมผู้หญิงไม่ใช่การแสดงความเป็นเจ้าของ แต่คือการให้ความมั่นคงทางใจที่ลึกกว่าเสียงคำว่ารักหลายเท่า จุดที่ 3 ติ่งหู การยอมรับด้วยหัวใจ ถ้ามือคือประตู เส้นผมคือทางเดิน ติ่งหู คือห้องลับในใจที่เธอจะเปิดให้แค่คนเดียวเท่านั้น ติ่งหูเป็นบริเวณที่อ่อนโยนและละเอียดอ่อนที่สุด เป็นจุดที่ไวต่อการสัมผัสมากที่สุดในร่างกายผู้หญิง และเป็นสัญลักษณ์ของการยอมรับการใกล้ชิดแบบลึกซึ้ง เวลาที่ผู้ชายยื่นต่างหูให้ใคร มันไม่ใช่แค่ของขวัญ แต่มันคือการขออนุญาตเข้าใกล้หัวใจของเธอ และเมื่อเธอยอมให้คุณใส่ต่างหูให้ หรือจับติ่งหูของเธอ โดยที่เธอไม่หลบ ไม่เกรง ไม่ปฏิเสธ เธอกำลังพูดกับคุณด้วยสายตาว่า ฉันไว้ใจเธอมากพอที่จะให้เธอแตะหัวใจฉัน เพราะติ่งหูอยู่ใกล้สมองและระบบประสาทที่เกี่ยวกับอารมณ์ มันเชื่อมตรงกับศูนย์กลางของความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย การถูกแตะตรงนี้จึงส่งผลต่อความรู้สึกทันที ชายที่ฉลาดจะไม่เร่งรีบ เขาจะรู้ว่า ทุกการสัมผัสที่ผู้หญิงอนุญาต คือการให้ด้วยใจไม่ใช่ร่างกาย เขาจะมองตาเธอ แล้วจะรู้ได้เองว่า เธอกำลังเปิดประตูหัวใจให้เขา หรือแค่เปิดประตูเพื่อดูว่าเขาจะทำยังไงต่อ อย่าลืมว่า การยอมให้ใส่ต่างหู คือการยอมให้คุณอยู่ใกล้หัวใจเธอ และถ้าคุณทำด้วยความเคารพ เธอจะจดจำมันไปตลอดชีวิต จุดที่ 4 ต้นขา เขตแดนสุดท้ายของการยอมรับ ต้นขาเป็นบริเวณที่ใกล้ชิดกับพื้นที่ส่วนตัวที่สุดของผู้หญิง และเป็นสัญลักษณ์ของความไว้วางใจขั้นสูงสุด ผู้หญิงจะไม่ยอมให้ใครแตะตรงนี้ได้ง่าย ๆ เพราะมันคือเส้นแบ่งสุดท้าย ระหว่างคนรู้จักกับคนในใจ ถ้าเธอไม่ถอย ไม่ผลัก ไม่หลบ และยังคงยิ้มอย่างผ่อนคลาย เมื่อคุณสัมผัสเบาๆที่ต้นขา นั่นหมายความว่า เธอได้ทลายกำแพงทางใจทั้งหมดแล้ว แต่จำไว้นะ สิ่งที่สำคัญไม่ใช่การแตะ แต่คือความรู้สึกก่อนแตะ ผู้ชายที่มีจิตใจละเอียดจะไม่รีบแตะโดยไม่มีสัญญาณ เขาจะรอฟังความนิ่งในใจของเธอ ดูในสายตา ดูในรอยยิ้ม ดูในจังหวะการหายใจของเธอ และเมื่อเธอไว้ใจจริง ๆ คุณจะรู้ได้ทันที โดยไม่ต้องสัมผัสเลยด้วยซ้ำ เพราะความใกล้ชิดที่แท้จริง ไม่ต้องการการแตะต้อง แต่ต้องการการเข้าใจ สุดท้ายนี้ ในโลกของความสัมพันธ์ มีผู้ชายมากมายที่พยายามเข้าใกล้ผู้หญิงด้วยความอยาก อยากได้ อยากครอบครอง อยากชนะใจ แต่ลืมไปว่า หัวใจของผู้หญิงไม่ใช่สนามรบ เธอไม่ได้ต้องการคนที่พยายามจะได้มา แต่ต้องการคนที่พยายามจะเข้าใจ ผู้ชายที่แท้จริงจะไม่เร่งเร้า เขาไม่มองการสัมผัสเป็นชัยชนะ แต่เป็นการได้รับเกียรติ เพราะเขารู้ว่าทุกครั้งที่ผู้หญิงยอมให้เข้าใกล้ มันไม่ใช่แค่ร่างกายที่ยอมรับ แต่มันคือจิตใจที่ไว้ใจ ในทุกความสัมพันธ์ ผู้หญิงอาจไม่พูดว่าฉันรักคุณออกมาตรงๆ แต่เธอจะพูดผ่านการไม่ปฏิเสธ ผ่านสายตาเงียบๆที่มองตอบ ผ่านรอยยิ้มเล็กๆ ตอนที่คุณเข้าใกล้ และผ่านสัมผัสเล็กน้อยที่เธออนุญาตให้เกิดขึ้น ผู้ชายที่เข้าใจจะอ่านสิ่งเหล่านี้ออก เขาไม่ต้องถามว่าเธอรักฉันไหม เพราะเขาเห็นคำตอบอยู่ในท่าทีของเธอทุกการเคลื่อนไหว มือคือจุดเริ่มต้นของความไว้ใจ เส้นผมคือสัญลักษณ์ของความอ่อนโยน ติ่งหูคือประตูของความเชื่อใจ ต้นขาคือขอบเขตสุดท้ายของความรักที่แท้จริง ผู้หญิงทุกคนมีจังหวะในใจ บางคนเปิดใจช้า บางคนต้องใช้เวลาเรียนรู้ความปลอดภัย แต่เมื่อเธอไว้ใจ เธอจะให้โดยไม่ต้องมีคำสัญญาใดๆ ดังนั้น ผู้ชายที่แท้จริงจะไม่วัดความรักจากว่าเธอยอมมากแค่ไหน แต่จะวัดจากว่าเธอรู้สึกปลอดภัยมากเพียงใดเมื่ออยู่ข้างๆ เขา จงเป็นผู้ชายที่สัมผัสด้วยหัวใจ ไม่ใช่ผู้ชายที่สัมผัสเพื่อพิสูจน์อะไร เพราะความสัมพันธ์ที่แท้จริงได้ไม่เริ่มจากความแรงของความสัมผัส แต่มาจากความละเอียดของความรู้สึก การสัมผัสที่งดงามที่สุดในโลกไม่ใช่การได้แตะร่างกาย แต่คือการได้สัมผัสความไว้วางใจของผู้หญิงคนนั้น เมื่อผู้หญิงยอมให้คุณเข้าใกล้ นั่นคือเธอกำลังพูดว่า ฉันเชื่อว่าเธอจะไม่ทำร้ายฉัน อย่าทำให้ความไว้ใจนั้นต้องสั่นคลอน อย่าทำให้สัมผัสนั้นกลายเป็นความเสียใจ เพราะสำหรับผู้หญิง ทุกสัมผัสคือเรื่องราว เธอจำได้หมดว่าคุณจับมือเธอยังไง คุณมองเธอตอนลูบผมยังไง คุณยื่นต่างหูให้เธอด้วยสายตาแบบไหน และคุณแตะเธอด้วยเจตนาอะไร ผู้ชายที่เข้าใจจะไม่รีบ เขาจะรอฟังหัวใจของเธอก่อนที่มือจะเอื้อมถึง เขาจะสังเกตทุกลมหายใจ ทุกแววตา และจะรู้ว่าเวลาไหนที่ควรหยุด และเวลาไหนที่ควรอยู่เฉยๆ เพราะการอยู่เฉยๆ อย่างอบอุ่น บางครั้งก็มีพลังมากกว่าการสัมผัสเสียอีก ผู้หญิงไม่ได้ต้องการมือที่เร่าร้อน แต่ต้องการมือที่มั่นคง ไม่ได้ต้องการคำพูดสวยงาม แต่ต้องการสายตาที่บอกว่าเธอปลอดภัย และเมื่อคุณทำได้แบบนั้น สัมผัสทุกครั้งจะกลายเป็นความทรงจำดีๆ ที่ฝังในใจเธอ ไม่ใช่เพราะมันเร้าใจ แต่เพราะมันอ่อนโยนและจริงใจ